ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ เก้าสิบสาม ออกครั้งวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสาม รางวัลเลขหกโต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข เก้าสามเจ็ด สี่สามสาม เก้าสามเจ็ด สี่สามสาม เลขห้าโตได้แก่หมายเลข สามเจ็ด สี่สามสาม สามเจ็ด สี่สามสาม เลขสี่โตได้แก่หมายเลข เจ็ดสี่สามสาม เจ็ดสี่สามสาม เลขสามโตได้แก่หมายเลข สี่สามสาม สี่สามสาม เลขสองโตได้แก่หมายเลข สามสาม สามสาม เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสาม หมายเลขสาม ผลการออกเลขรางวัลเลขหกโตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัล
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะพบกันหลังหวยลาวพัฒนาออกและกะ แอดให้ต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไปเฮ็ดการบ้านจะได้ไป วิเคราะห์ ต่อไปนะคะ แต่ว่างวดนี้ท่านผู้ชมคะตัวเลขหน่อยแล้วก็แอดมีความมั่นใจสูง งวดวันที่สิบหกนี่นะคะ งวดวันที่สิบหกเอาก่อนที่สิบอกถึงวันที่สิบหก ไปเมืองสะกอนว่าตัวเลขแนวทางออกตัวใดสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะ แอดขอดีขอแสดงความดีใจกับท่านผู้ชมที่ เอ่อถือเลข ลาวพัฒนา สี่สามสามแล้วก็เจ็ดสี่ แล้วก็ลาวสามัคคีแปดหกสามกับสี่แปดนะคะ ตัวเลขแนวทางของแอดเขา ลาวสามัคคีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลาวสามัคคีหกสามตรงๆบน นะคะ กะ บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางมันมีเข้ามีหลุดเนาะ แอดก็ขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนที่ลาวพัฒนา พลาดไปแอดไป เอ่อขอปูอูลือปูอูลือให้สองสาม สองสามไปออก วี ไอ พี สองสามตรงๆ แล้วก็ เอ่อลาวพัฒนาสองสาม สามสองแอดก็เลยว่าน่าจะเป็นสามสามนำ แอดก็เลยแต้มสามสามไว้เนาะค่ะเนาะ กับ หลายท่านหลายคนสิคิดคือแอดบอกกับบ่รู้เพราะว่าตัวเลขแนวทางเขาต้องกันไว้เนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังกับท่านผู้ชมค่ะเอา มึงสะก่อนว่าตัวเลขแนวทางสำนักใดแน่เขาเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมไปมึงนำกันว่าสำนักใดแน่เขาแน่ สิได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะปูอือลือ ปูอือลือแอดไปเสี่ยงเซียมซี่มันให้สองสามตัวเดียวปรากฏว่าเลขออกสามสาม เอ่อห้าน้อย วี ไอ พี ก็ออกสองสามตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปของอาจารย์ธวัชชัย อาจารย์ธวัชชัยงวดนี้พลาด ให้ศูนย์กับแปดปรากฏว่าตัวเลขแนวทางออกที่สี่สามสามกับเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะของอาจารย์ธวัชชัยมีตั้งแต่แปดสี่ ต่อไป ของปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ด บ่มีสามสาม เจ็ดสี่กับบ่มีพลาดเนาะค่ะเนาะงวดนี้เนาะ ของอาจารย์สมยศอาจารย์สมยศ เอ่อตัววิ่งตัวลูดเข่า นี่ค่ะเจ็ด หลักเจ็ดมีแต่ว่าเจ็ดสี่บ่มีเนาะค่ะเนาะเอาต่อไป เอ่อเล่าสายด่วน เล่าสายด่วนนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อแอดบ่ได้จับเลขเบิ้ลให้ตามที่จริงเลขเบิ้ลสามสามนะคะ ตามที่จริงเลขเบิ้ลสามสามเดี๋ยวบ่เป็นหยัง ตอนนี้มาแล้วเดี๋ยวแอดจะปล่อยเทิงของ เอ่อตัวเลขแนวทางของเจนางเทิงตัวเลขแนวทางของ สายด่วนน้ำหอมเนาะค่ะเนาะ สายด่วน เป็นอีกสูตรหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เขาดีมาตลอดเพราะงวดนี้เป็นสามสามแอดบริใส่สามสามให้แต่อันนี้จริงนะสามสองแล้วก็สามสามด้วยนะคะ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆงวดนี้เลขมาตรงกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขตรงกันเทิงสายด่วนเทิงของเจนาง ตรงกันเทิงสายด่วนเทิงของเจนางเอาบ่เป็นหยัง เอามาดูต่อไปค่ะ ของอาจารย์ลับของอาจารย์ลับ อาจารย์ลับบอกว่า เอ่อหลักร้อยเจ็ด ปรากฏว่า หลักร้อยกลายเป็นสี่ เอาบ่เป็นหยังค่ะอาจารย์คะแต่ว่าตัวเลขแนวทาง ตัววิ่งตัวลูดเพิ่นเข่าอยู่ ตัวลูดตัววิ่งเพิ่นเข่าอยู่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปของพ่อพรม พ่อพรมพ่อพรมมีแต่เจ็ดสามบ่มีเจ็ดสี่ มีแต่เจ็ดสามบ่มีเจ็ดสี่ ของลุงหมาน ของลุงหมานล่างลูดสี่แล้วมักสี่แห้ง มาเจ็ดสี่หลีค่ะท่านผู้ชมค่ะลุงหมานบอกว่ามักสี่แห้ง รูดสี่ตัวเดียวแล้วว่าก็แม่นอีหลี มาเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะ ของ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นพลาดงวดนี้นะคะ เอฟ ซี ขอนแก่นพลาด ของ เอฟ ซี คนเมืองเกินเข้าที่สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ค่ะ ของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเข้าที่เจ็ดสี่สี่เจ็ด เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเข้าที่เจ็ดเจ็ดสี่งวดนี้ก็มาแล้วนะคะ ตัวเลขแนวทางของเจนางหกหกสามไปเข้าลาวสามัคคี นะคะ หกสามไปเข้าลาวสามัคคี เฉียดแต้มเดียวกับท่านผู้ชมค่ะหกสี่เป็นเจ็ดสี่เอาบ่เป็นหยังกับท่านผู้ชมค่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะเนาะงวดนี้เอาใหม่มาละค่ะท่านผู้ชมค่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วงวดนี้มาแล้ว งวดนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง เอาของเจนางก่อนเนาะ ของเจนางก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาของเจนางก่อน ให้ต่องวดไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะวิ่งลูด วิ่งลูดที่เก้ากับศูนย์ วิ่งลูดที่เก้ากับศูนย์ ตัวเลขจับคู่มีแค่เก้าเก้า เก้าสาม ศูนย์สอง เก้าศูนย์ ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์ศูนย์มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีแค่นี้ มีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้ มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นบนด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเน้นบน เน้นบนเน้นบน เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตพิจารณาจักน้อยหนึ่ง เอาท่านผู้ชมค่ะตามนี้นะคะ ตามนี้เดี๋ยว มีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะเอาโค้งสุดท้ายมาอีกเทื่อนึงขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยนะคะขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนแอดนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ